ขอให้ยามีคขามรขอขอพบังบวางสขอให้แบบว่างานประจบดตัวเร็ดทุกงานตามสองหแฮ y ์ี่บนเดอะันคามังปังขอให้เุท้ายเลยกันเงินความรัก รูปูหนึ่งลูมาแลยมาเล่มาเล คาราโบรบบทเป็นสองคาแรคเตอร์ค่ะเป็นจีนนิทรานะคะดาราสาวชื่อดังซึออ่งเราก็เป็นอยู่แล้วย,ยังไม่ขนาดนั้นค่ะออโ,โถ้าไม่ใช่ไม่เป็นแล้วใครจะได้เป็นคะตอนนี้สาธุรับไว้ก่อนแล้วก็อีกคาแรคเตอร์นึงนะคะเป็นแม่บุญตาค่ะเป็นออสาวสวยมากๆคนหนึ่งนะคะในราชการที่สาค่ะแต่ว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างพลิกผัน,นะคะ่ะได้ ต้องถูกขายออกมาเป็นนางคณิกาค่ะใช่แต่คำหนึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วเพราะว่าจากทีเซอร์ก็พูดดังมากครับใช่ค่ะเป็นเป็นเมนูอาหารทะเลใช่ไหมฮะใช่ค่ะถือวี่เอ้โอ้สุดยอดฮะขอบคุณค่ะนะครับผมอ้าวท่านต่อมาเลยครับลูกพญานามืนแต่ทำไมตัวเองย้อนกลับมาเป็นคำว่าอะไรนะฮะคุณโบฮะ คือรีเออโบในในแล้วว่ามันไม่ได้ออกทีวีหรอกพูดไปเต็มเต็มเลยอ๋อได้เรื่องนี้หนูเล่นไปกะหรี่ค่ะตกเลยให้มันจบที่ตรงนี้เราลืมไปฮะเราเซ็นเซอร์ทางออนไลน์เราลืมไปจริงๆไม่ต้องก็ได้นะฮะโอ้อาใช่มาได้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 อาพี่ทาง f a c e b o o k กต๊ที่อังกฤษเนี่ยก็เข้ามาติดต่อค้าขายกับคนไทยใช่ไหมครับครับอังกฤษเนี่ย แต่ก่อนเขาก็เป็นนักล่าอานิคมเขาก็มีเออ่คนมีอินเดียเป็นเมืองขึ้นอยู่ตอนนั้นคนอินเดียทหารอินเดียก็ตามติดเออ่ชาวอังกฤษแต่ความสวยเท่ากันไหมฮะเพราะว่าเพราะว่าเขาสวยเขาจะมาแย่งสามีเราโอ้โหนูหนูก็พูดไปสามีหนูจะมาหาพี่ยงหรือเปล่าเออนะนี่ให้จบแค่ในละครนะฮะก่อนก็เจอโอ้ได้กินนมทุกวันเลยพอเลยหัน สูงเลยสูงสูงเลยสูกคนสูงมันวนลงมาสมอกคือแบบอุ้ย